เราจะหาบล็อกต่างๆ ได้ที่ไหน สวัสดีค่ะ จอยวิศวกรโยธานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นนะคะบล็อกนะคะที่อยู่ในเครื่องนะคะ เราสามารถดูได้จากนะคะ เราไปที่วิวนะคะเห็นคำสั่งไหมเราไปที่วิวนะคะ ด้านบนนี้นะคะจะเป็น toolbar ไปที่วิวนะคะ แล้วก็จะไปที่ในส่วนของ Tool Palette นะคะ ก็จะขึ้นมาในส่วนของบล็อกต่างๆนะคะ เดี๋ยวจอยเปิด Tool Palette นะคะ ก็จะขึ้นมาในส่วนของบล็อกต่างๆนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Hatch เป็นลายนะคะ สามารถที่จะใส่ลายใส่สีได้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นพวก sand gravel brick อะไร solid ต่างๆนะคะ earth ก็จะมีสีสันนะคะให้ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นแท็บของเฟอร์นิเจอร์นะคะ จะเป็นในส่วนของโซฟานะคะ ที่นอนนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ telephone โต๊ะต่างๆ อันนี้ก็จะอยู่ในหมวดของเฟอร์นิเจอร์ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของครัวนะคะ ซึ่งนะคะจะใช้ในงานแบบแปลนนะคะ ในงานแบบแปลน ก็จะเป็นของในส่วนของ sanitary นะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับสุขภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำ นี้จะเป็น plant นะคะ ก็คือต้นไม้ต่างๆเรานำมาใส่ที่จะนำมาใส่ในแบบแปลนได้ โดยที่ไม่ต้องไปหาที่อื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงาน electric นะคะ ก็คือระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกาวนะคะสวิตช์นะคะสวิตช์ทางเดียวสวิตช์สองทางนะคะ ก็จะมีเบื้องต้นพื้นฐานนะคะ มีไฟ alarm ด้วยนะคะ สามารถที่จะนำมาใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานเครื่องกลนะคะ มีน็อตนะคะมีน็อต มี bolt นะคะ six angle bolt นะคะ ก็จะมีในส่วนของโบและน็อตต่างๆ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ปรับใช้ในงานเขียนแบบของเราได้นะคะ ฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย สวัสดีค่ะ